จะได้จะได้ตังค์จะได้ตังค์เดียวได้ไง
เปิดบ้านในวันนี้ก็จะเป็นโอกาสพิเศษค่อนข้างมากเลยนะก็จัดโปรแกรมในส่วนของ PTTLNG ครบที่เหลือจากการแปรสภาพนะคะเพราะ แอล เอ็น จี เราเนี่ยติดลบน้อยกว่า สิบ องศาเซลเซียสนะคะ ก็เรียกว่าถ้าเอามือจับนี่แข็ง
และหน่วยสนับสนุนการผลิต โดยได้ขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเป็นระยะ ปัจจุบันมีกำลังการเพื่อรองรับความต้องการใช้พลังงานที่เพิ่มสูงขึ้น จึงขยายสู่สถานี แอล เอ็น จี มาบตาพุดแห่งที่สอง ณ บ้านหนองแฟบ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย ท่าเทียบเรือหนึ่งท่า
คะตัวนี้นะคะโอเคตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่คะ สามสิบองศา อากาศบ้านเราเลยนะคะสามสิบเอ็ดองศา เดี๋ยวเราดูว่าลูกเหล็กจะเกิดปฏิกิริยาอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ถ้าใครอยากให้รูป นี่นะคะ อ่านี่นะคะพอจะมือได้นะคะพอจะมือได้ทุกคนบอกว่าถึงมือถึงมือตบมือยังไงอ่ะอันนี้
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเขาถ่ายข้างบนก่อน ได้เดี๋ยวลง
ลูกค้าเราจะใช้งานนะครับเขาก็จะแจ้งจำนวนปริมาณก๊าซที่ต้องการให้เราส่งนะครับเป็นรายวันนะครับทางห้องควบคุมการผลิตนะครับก็จะทำที่เราใช้ในการเปลี่ยนสถานะนะครับเราเรียกว่าตัวของ แอล เอ็น จี Vaporizer นะครับ ที่เห็นนี่คือคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับความหนาประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีถังเหล็กแล้วพนักงานก็ลงไปตรวจสอบที่หน้างานหรือว่าจะเรียกทางทีมช่างทีมซ่อมบำรุงนะครับลงไปตรวจสอบที่หน้างานได้ ต้องมีเจ้าหน้าที่ประจำตลอดครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ใช่ครับ สิบสอง ชั่วโมงจะเปลี่ยนที ใช่ครับ
เสื้อเข้ามา เอาเรื่อง
ห้าถึงหกสิบวันนะครับทิวลิปนะครับ สวยมากครับคนถือนะฮะไม่ใช่ต้นไม้ฮะ ใช่ที่เป็นดอกอยู่ตรงนี้ก่อนที่มันออกเฉพาะหน้าร้อนต้นอะไรนะที่ใบยาวๆเป็นหัวแบบนี้
เอาไปผสมไอตัวคัสตาร์ดที่เวลาเรากินกับพวกแบบคัสตาร์ดที่มัน
วาซาบิตัง ไอ้อย่างนี้ถ้าอุณหภูมิทั่วไปไม่ได้เนาะ
คิดว่าไม่น่าได้นะคะ มันน่าจะมีอุณหภูมิของเขาอยู่
มอเชียงใหม่
อันนี้คือต้นวาซาบิ
นี่ปลูกมานานยังครับ
อันนี้ปลูกมานานอันนี้น่าจะอันนี้อันนี้โดนมัน
โอ้โห โอ้โหรอนานเนาะ
เพราะว่า